แต่ว่ามันเต็มที่อ่ะ แต่ว่าเต็มที่สมัครมันก่อน
ที่ไทยหัวแก เอาต่อกระโดด
อ่ะมองหน้าน้องกองหน่อยน้อง
สวัสดีครับผม
โกโก้อีก
โป๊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 
เอ้ยโกโคโซดาลอยน้ำลงไปเก็บเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเพราะรักธรรมชาติ
เออ เอานะครับเตรียมตัวเป็นนักกีฬาได้นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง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 สี่
หนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองอย่าไม่ไปว่ะ
เออที่เขาลุ่มหัวมึงไอ้ตู
มันกำได้อยู่ หยิบได้บัตร
เทพโยมา
บุญคำบุญคำ
เทพโยมาเอาเร็ว
พันบุญคำเดี๋ยวหัวยิงฟาดไป
เทพโยมาปุ้ง
เดี๋ยวยังเดี๋ยวครบเลย
เดี๋ยวเตรียมมันเดี๋ยวมัน
เออ
เปล่ามาก
เปล่า
เปล่าขึ้นไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมา
แล้วไอ้คนใดเดี๋ยวจะยิ้ม
เสียเลยป่ะ
ยังว่ายน้ำไปแกงหลวงนะฮะ
โดนข้ามหางเสือเนี่ย
ได้ไงร้อยไปพูดเนี่ยมันอ่ะ
เสื้อเหลืองไหนเสื้อเหลืองไหน
เด็กมากแล้วเร็ว
Take your marks yeah take your marks
เอาละกัน
ถ้าอีทีมันตกใกล้นะ
เอาละครับ Take your mark แล้วเตรียมลงมาเลยกันสาม
เร็วมันต้องมีเสียงออดกันก็จะโดนหน้าแม่
เดี๋ยว
อ้าว
จะโดนตี
กงเอิงพาวนิ่งพาวนิ่งพาวนิ่งพร้อมเลย
พี่ไปอยู่บนเรือผู้นายหัวดีกว่าเรือโต
เดี๋ยว
กูระวังนะ
เออพี่เป็นยังไอเอิงน่ะพี่หัวไอเอิงอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมขึ้นมา
โอ้ย
ขึ้นมาวันนี้นะครับเป็นนักกีฬาโดดน้ำรวมทั้งจากทุกประเทศนะครับแอฟริกาไทยแลนด์และพร้อมทีมชาติไทยนำเสนอด้วยบัวขาวประชามอน ยกมือครับบัวขาวยกมือหน่อย อ้าวกองเชียร์กองเสียงหน่อย
เอาเลย
หนึ่งสองสามไอ
กองกู
ก็หาน้ำใหญ่เปิ้ลเดี๋ยวชูชีพาทุกกี้ ชูชีพาเงี้ยมุกี้ป่ะ
ใครไม่ได้ใครอ่ะ
มึงขอโจกดีนะกูเหี่ยวเนี่ย